หัวใจสามดวงสิบบวกจัน
ก็สวัสดีค่ะนะคะ ก็
จัน
อ่าแอนแฟมิลี่
จันทิพย์นะคะรุ่งเรืองแม่คำใส
อ่าแทนของอ่าน้อง
จะกลับไปอยู่
ฟางเนาะ
ค่ะ
บ้าน
เพราะว่าเพื่อนเขาเอาแล้วแอนเอาตัวนี้นะคะพี่หมอน
แล้วหรือไม่ได้กลับหรอกค่ะ ก็ดูไปก่อนนะคะถ้ามีรายได้
ก็อ่าขอให้พี่หมอนจงมีความสุขความเจริญนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สมรด้วย
รายได้รายจ่าย
จ้า
นะคะ
ไม่เสมอ
นั่นแหละ
ขอให้มีความสุขนะคะ
กันก็ไม่ได้กลับ
ความเจริญนะคะ
ถ้ามันไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
สาธุ สา
เสมอ
ค่ะ
ธุจ้าเดี๋ยวจะถอดแล้วเอากล้องนี้ก่อนนะคะ
กันก็กลับนะคะ ก็ขอบคุณมาก
เอาตัวนั้น
อีหยังตับตับหนึ่ง
ขอบคุณมาก
ตับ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 ้
โอ
เนาะ
อีหยังตลับตลับตลับหนึ่ง
ไว้บ่ไปเนาะ
ก็สมบัติไทยแสงนะคะ สมบัติไทยแสง
ตัวนี้นะมันสีหวานเย็นมันสวยอยู่
อ่า ไผ่ไผ่เลาะ
โอ้
จอยมณี
แม่ค้านี่ไม่บริการถุงเลย
โอ้ยถุงก็เข้าไปเอาลูกไป
กางเกง
อืม
กางเกงน้ำหนักแปดสิบ
อะไรเนี่ย จะไปยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้โห เนอะ
บริการ
โอ้ยไม่
มาแม่
เออ ก็หอบน้องอยู่นี่เด้ อ้าว จะใส่ตัวไหนเนาะโซนี้ เดี๋ยวจะใส่ตัวใหม่
ก็ขอบคุณนะคะ สี่สิบสี่ท่านดันดันให้มันถึงสามร้อย
ไปร้องทำไมไปร้องทำไมเออ
นะคะ กางเกงนะคะแปด
ร้องทำไม
น้ำหนัก แปดสิบหก เอ่อ ได้กางเกงติดแอร์นะคะ
มาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาเร็วๆ
น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลลงมานะคะ ก็ได้กางเกงติดแอร์ค่ะ ไหนใส่ได้บ้างเหรอ ใส่ได้ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลลงมา เป้าก็ใหญ่ด้วย บางคนก็จะไม่ใส่กางเกงในนะคะ ได้สีนี้นะคะ เหลือสามตัวแล้วก็เหลือสีเดียวด้วยนะคะ เนี่ย ใส่ได้นะคะ ถ้าใส่ไปสายยางมันยืดนะคะ ก็รูดตัวนี้นะคะ หลายปีมา สีสวยเลยนะคะ ใส่แล้วนุ่มนะคะ แล้วก็สบายด้วยนะคะ ก็ใส่ได้แค่นี้แปดสิบนะคะ น้ำหนักแปดสิบห้าแปดสิบหก โอ้ย ก็ขอบคุณนะคะห้าสิบท่านนะคะ ดันดันใกล้จะถึงอ่าสามร้อยแล้วนะคะแปดสิบเก้าแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แบบไหนก็ให้ดูแล้วนะคะ กางเกงติดแอร์ อ่ะแม่คำใสคะ อะไรเนาะลุงเนาะสมปอง
ดื้อดื้อดื้อเดี๋ยวไฟช็อตเด้อ
เขยตานะคะ ก็มี อ่าหัวใจบุกบวกนะคะ ก็ภาษาอังกฤษนะคะ สู้ๆป้าคำใสจ้ามีดอกไม้
นี่ นี่นี่ นี่
สามดอก สุวรรณมณีนะคะ ฤทธ ศิลป์นะคะ ก็มีหัวใจสี่ดวง กระโปรง ตัวเล็กเล็กอ่า อ่ามีไหมกระโปรงตัวเล็กตัวใหญ่มีค่ะ นะคะ กระโปรงผ้าคาม กระโปรง อ่าผ้าขม้าหมักโคนะคะ ตัวยาวตัวสั้นมีหมดนะคะ ยาวสั้น ก็มะ มันยานะคะ มะมันยา โอ้ย ไปถึงไหนแล้วเนาะนะคะ ภาษาอังกฤษกระโปรงตัวเล็ก มีไหมคะ มีค่ะ แล้วก็ มัจยานะคะ มัจยา เวชศิลป์นะคะ ก็มีตุ๊กตานางกวัก ภาษาอังกฤษมีตุ๊กตาให้ ภาษาอังกฤษแม่คำใส จะไปอยู่จำปาดงแล้ว หรือคะจำปาดงเลยค่ะนี่จำปาดงนะคะ ถ้าป้าคำใสกลับบ้านก็สามแยกกวนบุญนะคะ ก็เห็นแม่คำใสเอ่อ อ่าของเอากลับบ้านนะคะ โอ้
ก็กำลังของมาใหม่แล้วนะคะของมาใหม่แล้วนี่ค่ะ
แบบว่าเอาไปไว้บ้านบ้างนะคะเนาะ ก็สวัสดีค่ะ
ของมาใหม่แล้วก็จะเอาออกจากกระสอบนะคะ
เสืองามเยี่ยมนะคะ หัวใจบวกบวก
นะ
ก็เปลี่ยน
มีของเข้ามาเยอะ โอ้ยน้องหมานะคะ
เปลี่ยน เปรมนะคะ เปลี่ยนเปรมก็หัวใจห้าดวงนะคะ อัมพาเชียงรายก็ มีหัวใจให้นะคะ แล้วก็ออนออนพินนะคะ สวัสดีค่ะ แม่คำใสสวัสดีค่ะ อ่าชื่อใน ในสอนรักนะคะ ก็มีตุ๊กตาให้ อ่า ป้าตัวเท่าไหร่สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะ ก็บอกมาแล้วนะคะ นิยม ป้า อ่าป้าตัวเท่าไหร่ ก็สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะ ก็ อาลียานะคะ อาลียาอาลีสวัสดี นะคะ โดโกโกนะคะ
ก็ <coughs>
อาลี
สวัสดีค่ะนะคะ อ่าผ้าถุงมาใหม่แล้วนะคะ
ดัง ครับ
ผ้าถุงนะคะ นี่ค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นนะคะ นี่ค่ะ
อ้าวไปเป็นตัวไหนอีกเนาะ
สีสวยทั้งนั้นเลย อ่า
โอ้ยสาวใส่
สี่ศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะสี่ศูนย์ศูนย์พร้อมส่งค่ะ
ไปเป็นอีกแล้วนะคะ โอ้ยเดี๋ยวป้าใส่เจ้าขอลงไลน์ก่อนเด้อค่ะ
สี่ศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะ
แล้วก็โทรหาป้าคำใสนะคะ อ่าไซส์กระโปรง free size ค่ะให้ดูด้วย
สีสวยทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
อ่าจ้าแม่จ้าก็เดี๋ยวเข้าไลน์ก่อนเด้อแม่จะลงแล้วมันเลยเวลาแล้วนะคะขอให้ทุกคน มีความสุขความเจริญเด้อนะคะ ไปเป็นสีเป็นสันอยู่ตรงไหนเนาะ ก็ขาวดำนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายนะคะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้ค่ะ
มีแต่สีสวยๆนะคะ สี่ศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะ สี่ศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะ
คลีนวีฟ
สวยมากเลยนะคะ ใส่ซับให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ซับให้เรียบร้อยค่ะนะคะ สี่ศูนย์ศูนย์พร้อมส่งค่ะ มาใหม่แล้วนะคะ มาใหม่แล้ว
โอ้ยทำไมแจ๋วแท้เสือ
สีสวยเลยนะคะนี่ค่ะ
เออข้าวสาร
สีนวล
ไปเร็วแม่ด่ะ โอ้ข้าวสารสวยเขา ไปหยิบไปหยิบ เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ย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 ว เอายกไหวไหมย่า เอาแบกเงินล้านเข้าไปเอาโอ้โห
สาม สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดผืนนะคะ
อ้าวเอาเงินล้านเข้าบ้านนะ
มาใหม่แล้วก็อยู่ในหุ่นด้วยนะคะ
บ้านทั้งหลังจานสามใบ
นี่ค่ะ
แบกเงินแสนเข้าบ้านแบกเงินล้านละเข้าเฮือน มาเด้
นี่ค่ะ
อขวัญเอ้ยเสือเอ้ย มารับเงินล้าน เจ้าเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบล้านวันนี้นะคะเสือจะเอา
ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติด